เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องที่แบบ จะทำหมูกระทะนะคะ
ผ่านดีมากนะเนี่ย
แบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าเราแบบว่าเราไม่ได้เตรียมของล่วงหน้าเนาะ
เออ
แบบฉุกละหุกมาก แต่พอดีน้องจิ๊บเนี่ยเก่ง นางเก่ง มีฝีมือในการแบบ
มีฝีมือใช่ไหม
เตรียมของ อันนี้ซุป บายน้องจิ๊บนะคะ
ซุปไก่
ซุปไก่สกัดตาจิ๊บนะคะ <laughs> แล้วนี่ก็คือ ซอส เอ้ยน้ำจิ้มหมูกระทะเนาะเรียก
เออน้ำจิ้มหมูกระทะ
พี่อะสับสนระหว่างหมูกระทะกับ
สุกี้
ไม่ แจ่วฮ้อน
อ๋อเจ้าเฮินจะทำไม่เป็นอะไม่รู้เขา
จะบอกว่าเจ้าของบ้านเขาอนุญาตให้ถ่ายวิดีโอคลิปนะคะ
ถ่ายได้ถ่ายไปเถอะ
อันนี้อัดไว้เป็นหลักฐานไว้นะคะ เดี๋ยวจะมา ด่ากันทีหลังไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ บอกแล้วขออนุญาตแล้วถ่ายได้ไม่มีปัญหา
ขออนุญาตแล้วนะคะ
ไม่มีปัญหาค่ะ
<laughs>
โชว์ได้โชว์ได้
จะบอกว่าบ้านน่าอยู่มากนะ เนี่ย ดูสิ บ้านติดป่า
ติดป่าไม่มีใครติด
ติดป่า เราก็ทำเป็นเหมือนกับไดอารี่เนาะ เก็บไว้
เออได้
เก็บไว้ให้ดูตอนแก่นะคะ
ร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อน อุ่นตั้งแต่ตอนเช้านู่นน่ะ ร้อนมากปกติใช้น้ำเปล่าก็ได้ ง่ายๆ ไป
แต่น้ำซุปจะอร่อยกว่า
ลองชิมดู
นี่ มีเปิดเตรียมวางด้วยกัน
เดี๋ยวมันจะไหม้
อันนี้เราก็มีส่วนร่วมอยู่นิดนึงนะคะ แล้วก็มีหมูหมักมาจากบ้านอยู่นะคะ
เดี๋ยวเทให้ เทให้วะ
จะบอกว่า เจียดเวลาจากการที่แบบเล่นกับกระต่ายนะ ขับรถออกไปซื้อหมูมาหมักอ่ะ
ก็ยังมีเวลาหมูมากอีก
นี่
นี่ค่ะใส่นี่ไงชีส
ชีส
เอ เอา วิ่งไงวิ่ง โอ้ร้อนไง แม่ร้อนร้อน นะคะต้องราดอยู่ฮะเนยค่ะเนย
จ้าเนยค่ะ
เราไม่มีมันหมูนะคะถ้าอยู่บ้านเราก็จะได้มันหมูอยู่ เราใช้เนยแทนค่ะ
เราใช้เนยแทน
ค่ะ สั้นนะสั้น
<laughs>
สั้น
เจ้าของบ้านเสิร์ฟไวน์ชนแก้ว
ครึ่งแล้วนะเนี่ย เจ๊เอาหมูอะไรมา
หมูหมัก
สโกลค่ะ
ชนอย่างหมักอย่างดี
เออ
โก้
โค้ก
ถ้าจะเอาใช่ไหม
โค้ก ไม่โค้กที่มีนะ เขาก็ป่อง มันก็จะดู
นี่หมูหมักนะคะหมัก น้ำมันงา
นะแต่มันเอาไอ้นี่มา
ลืมกุ้ง มันอยู่ในตู้แข็ง
ไอ้ โอ้กินกันไม่เยอะหรอกรู้อย่าเจ๊กินเท่าแมวดม
เออใช่สัก2ถ้วยพี่ก็อิ่มละ สำคัญมากก็คือต้องเช็คก่อน
ใช่ เอาตายฮะแกซีอิ๊วอย่างเดียวค่ะ ส่วนนะคะ กินไปค่ะไม่ต้องกลัวค่ะ
ผักบุ้งด้วยนะคะ
ใช่ผักบุ้งอย่าได้ขาดนะคะ
นี่ผักบุ้งนางปลูกเองนะ
ใช่ค่ะปลูกเองค่ะมันก็จะแก่หน่อยนะคะเพราะว่า แก่เหมือนเจ้าของค่ะ
หยิบเลย หยิบ
มันก็จะแก่เหมือนเจ้าของนะคะผักบุ้งค่ะ3 รอบแล้วนะได้กิน3 รอบแล้วนะเออ
เจ้าเก่งมากอะปลูกผักบุ้งได้
นะคะ เป็นเส้นค่ะ
ใส่วุ้นเส้นทีหลังนะคะจริงๆวุ้นเส้นน่ะต้องใส่ก่อนแล้วก็ผักข้างบน นะคะความที่แบบเรา
ไม่เป็นไรค่ะมันฮ้อน
คุยกันด้วยเมาส์ด้วยอะไรเงี้ยก็เลย
มันฮ้อนค่ะไม่เป็นไรค่ะจะนี่ค่ะ
ลืม
เห็ด บินตรงมาจาก กรัมนิ่งนะคะ คานโยฮันเลยนะคะ
โอ้โห
คานโยฮันจากปีนี้นะคะไม่ใช่ของน้องค่ะ เห็นกระทะพอดีเลย
มัน สะดวกสบายนะ กล้องอย่างเงี้ย
เรื่อยๆจริงๆเจ๊ ไม่ต้องรีบเจ๊เรื่อยๆเรียงๆเรา ทีแรกว่าจะเอากระทะไฟฟ้าพวกว่ากระทะไฟฟ้าอะไรกระทะถ่านดีมได้บรรยากาศแนะนำอีกพวกให้เรื่องคุณเหนื่อยอีก
ดีอะ น่ารักดี รู้ใจ ในนี้มันอาจจะไม่เห็นแต่เห็นทุกคน กินกันสองคนอิ่ม
มีของอยู่ผักแผักก็อยู่ในสวนนู้น
ทำไมไม่เห็นเนื้อมันสุกหรือยังจิ๊บเนี่ย
สุกแล้วนะก็ลองเลยเกรียมๆหน่อยแล้วแต่ว่าพี่จะชอบแบบไหน เนื้อพี่จะไม่มีเนื้อพี่จะไม่มีงาเนื้อน้องมีงา
อืม อ๋อพี่มีแค่น้ำมัน
ของน้อง เออ
สรุปก็คือใช้ไม้ตะเกียบไม่เป็น
อ้าว เดี๋ยวก็เป็น เดี๋ยวก็มา นี่เหรอพี่ มันอยู่บ้านเราอะ เดี๋ยวก็ไม่ได้กินแล้วนะเดี๋ยวหนาว หน้าหนาวเราก็อดแล้ว อ๋อหน้าหนาวก็กินได้อยู่นะ
ได้ อยู่ที่ว่าเราจะ ทำข้างนอกหรือข้างใน
น้องซื้อกระทะข้างในมาแล้ว กินได้อยู่ ผัวสั่งให้ เมียบ่น
อู้ดีอ่ะซื้อที่ไหนอ่ะ
ผัวสั่งมาจากจีนเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วดีนะที่สั่งกันเร็ว ไม่งั้นเดี๋ยวนี้ต้องเสียภาษี
ใส่ตรงนี้นะจิ้มเอา อันนี้ไม่เผ็ด
เห็ดเนี่ยเอาใส่เข้ามาเออฉันจะกินเห็ดเอาเห็ดมาทางนี้บ้าง เออสับผลละบาละ
ดูน้องเชฟอยากจะนอนเปรย์ปะ
เออจะนอน
แม่ก็เห็นเชฟได้หรือเปล่า
ไม่เห็นเลยเซฟอยู่ไหนไม่รู้ได้ยินแต่เสียง
ไม่ยินแต่เสียงไม่ค่อยเห็น
เซฟอยู่ไหนอ่ะ
เขียน
มันอยู่
มันโอเคมันเป็นผึ้งเฉยๆ
มีน้องเชฟกับแม่แตงเพิ่งจะมาถึงไง
อยากกินหมูกระทะ
ก็เลยแบบต้องย่างต่อ อ๋อ
ที่เรื่องอะไรเจ๊แพ้ หญ้า อร่อยไหมลูกเอาเส้นไหมเซฟชอบเส้นไหม
เชฟก็ได้ หมดแล้วก็ต้นไม้กราส ก่อนงั้นก็ หมดเลย กับแบบนั้น
ลูกก็อร่อยสิเหรอจริงเหรอ หนูน่ากินมากเลย
อย่างนี้มันก็ทำอะไรอ๋อใช่ด้วยแบบนั้น
ใช่
อย่างนี้มันก็ต้องเกิดแบบนี้
เข้าไปเลย เดี๋ยวพี่แพทช่วย เอาไปนั่ง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราทำ YouTube กัน น้องเชฟอย่าลืมรัดเข็มขัดนะครับ
โอเคครับ
จิ๊บขอบคุณมาก
เจอกันนะพี่ขอบคุณนะคะเราค่อยคุยกันว่าจะไปวันไหน
จ้ะ จ้าเดี๋ยวคุยกันเรื่องไอ้
ถ้าเกิดกินได้เจ๊ก็แวะมาเก็บเอาเถอะ
จ้ะ
ของน้องไม่อยู่บ้านก็พาสามีมาเก็บก็ได้เพราะว่ารถไม่มีอยู่กลับเอากลับออกได้
อ๋อโอเค
อ๋อสามีเขาเผื่ออู้เลยเจ๊เผื่อมัน
จ้า
เชฟก็ถือแคมราหรือเปล่า
จ้ะ
โอเคครับ
ถือให้หน่อย ได้ไหม
Søndag vil mange steder her i det syd- og sønderjyske område markere den officielle flagdag, der skal sætte fokus på Danmarks udseende.
เสร็จแล้วละ
I Tønder kan man nu melde, at flagdagen
ขอบคุณครับ
minister på deltagerlisten. Transportminister
ก็ได้ชิคแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ